สวัสดีค่ะเอสเตตุกตาสาวสุพรรณชาแนลนะคะตอนนี้ก็จะไปสนามบินนะคะให้พี่มนาไปส่งนะคะแล้วก็แอนไอกาอ์ดนะคะของใครพี่พี่โตอทีซีพี่ย่าๆด้วยนะคะย่าๆฉันค่ถ่ายวิวทางสน่อยโอ้ทำไมหมุนติ้วๆเลยครับ ว่าทำไมผมเป็นผื่นคันอย่างน้มรโอ้เป็นโรคตกกระป๋องอีกแล้วพวนี้เยขาบอกว่าเขาทางนำรถมุนติวตเลย่นอกเขตโอ้ยของหนูดีจังไม่หมุนเลยมันมุนติวเลยเนี่ยว่าทไมมุนติวอเนี้ยมันเทีน้วผมเี่ตีงเนี้ยโหมุนติว คคคครรรัััับบบทุกนสสวดีแวะส่งบ้านเขาด้วยเด้อบ้านช่างดามาสี่แยกกันอะโอเคได้รู้จะหาเรื่องอะไรยังไงเนี่ยโอ้ตอนนี้ฝนกำลังเป็นฝนกันักมากเครื่องบินนี่ออกกี่โมไปแม่เอากล้วยอะไรมากินเนี่ยหกโมงหกโมงซื้อตัวไม่ได้ใช่ไมไม่ได้ซื้อซื้อสนามบินเลยเพราะไม่อยากซื้อเลยหลัคืนเคยเคยซื้อผ่านเว็บไซต์แล้วตกเครื่องเลย เพราะว่าเวไล้ายไปทำศกไม่ใช่กำลังรอเช็คอินเขาว่าน้ำหนักเยอะให้ไปช่างก่อนเสร็จแล้วพอไปช่างเสร็จหมุนเดียวกลับมาต้องมาเข้าคิวใหม่คิวไาจะถึงเราหมดเวลาเช็คอินก็เลยถามว่าอาทำไมผมก็หมุนเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าหมุนนี่ตรงนี้ก็ปิดรับถูก ก็เหมือนพอไปจะช่างกิโลทางที่จะช่างกิโลบอกว่าต้องมาเช็คอินก่อนถึงจะรู้เอาใบตรงนี้ไปมันทําให้เราต้องเดินไปเดินมาแล้วก็พอมาต่อแถวแล้วเขาก็ไม่บอกนะว่าไฟนี้มามาเช็คกินก่อนผมเช็คกินรวมหมดเลยยูทุปยังครับเสร็จแล้วก็เลยตกคนมาดามน์เนเข้า ก็โมโซื้อใหม่เลยเแล้วนของแอร์เอเชียบนไปเชียงใหไปหาเพื่อนที่เชียงใหม่เสร็จแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นนกแอรก็ซื้อใหม่เดี๋ยวนั้นก็บินแต่วันนั้นก็ไม่เอาแล้ว่านเว็บไซต์มันมันเหมือนไม่ดูแลเราดีหกนี่ไปซื้อที่สนามบินมันแพงหน่อยแต่ว่าแน่นอนกว่า ประมาณก็ชัดทางเขาในในไลน์แล้วเขาก็จะให้จองนะมันถูกกว่ากันห0าร้อยถึงพันหนึ่งแต่ว่าก็ไม่จองนะครับทุกคนครับไส่วะถ้าพี่เหมือนอะไรจุด จะเอาเส้นทางสักหน่อยเดียวแหละถามนะที่นชัดลายถามเขาถามว่าจะจองสำรองที่นั่งไว้ก่อนไหมคะมจะได้ลด500ถึงกันประมาณนี้ก็บอกขอบคุณงานแค่นั้นไม่ตอบอะ ครั้งหนูจะต้องฉาดถามก่อนหนูกลัวไปแล้วไม่บินตรงนี้ขอเรียกอะไรแยกลำลอยแล้วจะไาอีกวันไหนครับอ๋อยังไม่รู้สถานการณ์โควิดต้องพัดไว้ก่อนครับเดินทางบ่อยไม่ดี เขาแสดงว่าไปนี่ต้องโดนกักเลยใช่ไหมครับเนี่ยบ้านเนี่ยแม้จะมาขึ้นค่าเช่าจริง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 ก็อาจจะต้องโดนกักแอบแวะส่งเด็กหรือว่าจะกักอีกอันดับจะลงไี่ใช่ไหมนะต้องอะไรไปเลยบ้านแล้วแล้วก็เดินไม่ได้เลยอะไรอันดังจะไปเที่ยวสกุลจะไปดูสนามบินเลยเที่ยวสะพันมั้งเที่ยวสะพันมั้งไม่ไปด้วย ไปดีกว่าเดี๋ยวกลับมายากไปโดนกักตัวสิบสี่วันแล้วไปกลับไปให้นั่งล้างถัดไปนั่นแะน้องสาวมาดามโทรมาโทรหามานาไม่รับแค่นี้ก่อนนะคะ fc ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกตาสาวสุพรรณชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะวัติีค่ะเพราะว่ายังไม่ได้คุยกันโทรกลับไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้คุยกัน